ก็ ต่อเลย อันนี้เดี๋ยวเอาให้ลูกค้าไปลองซักเลยนะครับ เพราะว่า ตามปกติแล้วที่เคยทำมานะครับ เครื่องอื่นๆก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแค่ว่ารุ่นเนี้ยนะครับ รุ่นเนี้ยมันเป็น มอเตอร์เดนดึงสองจังหวะนะครับ ก็เลยจะมีปัญหาในส่วนของ การปล่อยน้ำสักนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับผม เอาละ เบื้องต้น เบื้องต้นสินค้าก็ จากดูภายนอกทั่วๆไปก็ ประมาณนี้ อืม เรียบร้อยดีอยู่ อ่ะ ที่เหลือก็ลองไปต่อเข้ากับเครื่อง แล้วลองทดสอบดูว่าใช้งานได้จริงไหม สำหรับบอร์ด กล่องสีเหลืองชุดนี้นะครับ อ่ะ หลังจากที่ถอดบอร์ดออกมาดูแล้วนะครับ พบว่าเรซินนี่เยิ้มไปหมดแล้วครับ ก็คงจะตามอายุการใช้งานครับ เสื่อมสภาพแล้ว เออ เยิ้มมาใส่เบ้าด้านในหมดแล้วนะครับ อ่า ตัวเนี้ย ถ้าเกิดจะ ไล่วงจรแล้วเปลี่ยนอุปกรณ์ ไอ โอ ซี ที่เสียเนี่ย ในเนี้ย ระยะยาวอาจจะไม่คุ้มตรงที่ว่าอาจจะจุกจิก เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งไปแล้วอายุการใช้งานขนาดนี้ตัวอื่นก็อาจจะเสียเพราะว่ามันนานแล้วนะครับ ฉะนั้นก็เปลี่ยนเป็นชุดบอร์ดแปลงอย่างนี้แหละ จะดีกว่านะครับ เนี่ย ได้มาได้บอร์ดได้แป้นกด แล้วก็ Pressure Switch ก็เป็นตัวใหม่ จากที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้ สองสาม ปีที่แล้วก็ยังใช้กันอยู่นะ Pressure Switch ตัวนี้ก็เปลี่ยนออกนะครับ เพราะมีมาให้ มาพร้อมเส้นเข้าไปพร้อมไปยกเซตของมันเลย อ่ะทีแรกผมว่าจะไล่วงจร เพื่อจะว่าหาตัวไหนเสียคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก่อนที่จะเปลี่ยนก็ไม่ถ้าเป็นสภาพเยิ้มๆเหมือนนี้คงไม่ไหวแล้ว ติดไม้ติดมือไปหมดแล้วครับ ก็ลำบากในการแกะในการ ที่จะ ไล่หานะครับอย่างเงี้ย และอย่างทำไปก็อาจจะใช้เวลามาก แล้วก็อาจจะไม่ได้เลยเลยนะครับ ตัดสินใจเปลี่ยนออกไปเลย คุ้มกว่าครับ แล้วทำให้งานมันเร็วกว่าด้วย ตาปุ่มกดประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวงจรนะครับผม วงจรก็ต่อตามนี้เลยนะครับ มีมาให้หมดแล้วนะครับผม ส่วนถ้ากล่องมันหาย ก็อยู่หลังเครื่องตรงนี้นะครับ นะครับ จะมีลายวงจรดู ลองสังเกตดูดีนะครับ มันจะมีลายวงจรอยู่ ด้านนี้เขาก็เขียนบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านในนี้ ว่าอะไรต่อกับตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับ รุ่น เป็น LG รุ่น ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ที แปดศูนย์สามหนึ่ง ที ดี นะครับผม สายไฟนะครับผม อันนี้ผมแกะวงจรหมดแล้วนะครับ สายสีน้ำเงินนี่ก็เป็น neutral นะครับผม สีน้ำเงินนี่เป็น neutral แล้วก็ อ่า นี่นะ น้ำเงินนี่เป็น neutral แล้วก็ สีเทานี่เป็น น้ำเข้านะครับ วาล์วน้ำนะครับผม สีเหลืองนี่เป็นมอเตอร์หมุนซ้ายนะครับผม สีแดงมอเตอร์หมุนขวานะครับผม ทีนี้ชุดนี้นะครับผม เป็น pressure switch นะครับ สีขาวสีม่วง สีส้มนะครับ pressure switch ก็ เปลี่ยนใหม่นี่นะครับ เปลี่ยนอันใหม่ใส่เข้าไปนะครับ มันจะได้รับกับ วงจรของมัน เอ็ม ซี ยู ของมันนะ รุ่นนี้นะครับจะพิเศษนิดหนึ่งนะครับ จะมีตัว hardness sensor นะครับ ตัวนี้ ก็คือ อผมคิดผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของชั่งน้ำหนัก หรือไม่งั้นก็ถ้าน้ำหนักเกินนะครับผม น่าจะตัดวงจรไม่ให้ทำงานนะครับผม ถ้าถ้าเกิดว่า น้ำหนักเกินน้ำเยอะ ใส่ผ้าเยอะอะไรเงี้ยตัวนี้ hardness sensor ไม่ได้ใช้นะครับ นี่เราเราจะไม่ใช้ตัดออกไปเลยนะครับ ตัวนี้เราจะตัดทิ้งไปนะครับ แล้วก็ มอเตอร์ drain นะครับ เป็นสีชมพูนี้นะครับผม มอเตอร์ drain นี้ ต่อสีชมพูนี้ ส่วนสีตรงนี้ก็เป็น น้ำเงินขาวเนี่ยก็เป็น ตำแหน่ง เอ็น โอ เอ็น ซี ของมอเตอร์ drain นะครับผม อ่ะเดี๋ยวดู ผมอาจจะต้อง บัดกรีนะครับผมทำการบัดกรีนะครับ บัดกรีต่อสายนะครับ นะบัดกรีต่อสายเห็นว่าผมจะบัดกรีต่อสายเพราะว่า เราจะได้เลือกตำแหน่งนะผมเลือกตำแหน่งของการวาง วางวางวางบอร์ดนะว่าเราจะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสม ผมจะคว่ำหน้าลงอย่างนี้นะครับแล้วติดอยู่กับแป้นมันแป้น แป้นชุดนี้ครับ แป้นตัวนี้นะ คาดว่าจะ ติดในลักษณะนี้นะครับผม เวลาติดตั้งเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้ จะคว่ำลงอย่างนี้เพราะป้องกันความชื้น ป้องกันน้ำนะครับที่จะไปโดนมันนะครับ จะได้เป็นการ safety อีก ระดับหนึ่งนี้ก็ ทำการบัดกรีนะครับผม ทำการบัดกรี แล้วก็ต่อสายนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ำหางปลาเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ส่วน cover นะครับ ส่วน cover เนี่ยก็คือไม่ได้ใช้นะครับผมก็คือต่อตรงนั่นแหละครับผม ต่อตรงแล้วก็ จะได้ประกอบเข้าเครื่องครับ ตัวบอร์ดนั้นราคาไม่สูงมากครับ แต่ว่ามันจะเสียเวลาตรงที่ตัวช่างเองเนี่ยหรือผู้ทำเองเนี่ย จะต้องมาไล่วงจรนะครับผมไล่วงจรแล้วก็เลยเช็คให้ละเอียดนะครับว่า มันถูกต้องหรือยัง เพราะว่าถ้าถ้าผิดนะครับ ถ้าผิดจะเกิดการช็อตหรือไม่งั้นก็ ถ้าพลาดขึ้นมาก็จะไปช็อตบอร์ดเลยนะครับผมแล้วมันจะทำให้ อ่าเสียหายได้ไม่คุ้มเสียนะครับ อ่าราคางานจะไปหนักในเรื่องของค่าแรงช่างมากกว่านะครับผมแต่สรุปแล้วก็ยังถูกกว่า อ่าซื้อบอร์ดมาใหม่นะครับบอร์ดใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ในช่วงอ่าแล้วแต่รุ่นนะครับ ต่ำสุดเนี่ย อ่าเท่าที่เคยเจอข้อมูลก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะถึง สามพัน บาทนะครับผมราคาจะอยู่ในช่วงนี้ทำแล้วแต่รุ่นนะ อ่า สำหรับอ่า ท่านใดถ้าเกิด ถ้าจะถามมาว่ารุ่นนั้นยี่ห้อนี้สีอะไรเป็นสีอะไรสายตรงไหนเป็นสายไหนตอบไม่ได้นะครับ ของพวกนี้ขึ้นอยู่ที่หน้างานนะครับผมอย่างผมเนี่ยรุ่นนี้ยกมาอย่างนี้เลยแล้วก็มาไล่วงจรเอานะครับ ว่าหน้างานเป็นอย่างไร แล้วก็มาไล่วงจรแล้วก็ อ่า mark ไว้ก่อนนะครับผมก็คืองานก็จะถ้าละเอียดนิดนึงก็จะดีหน่อยนะครับ ก็โอกาสพลาดก็มีน้อยนะครับ ก็จะ mark ไว้ว่าอ่าตรงไหนจ่ายไปให้ตรงไหน ตรงไหนจ่ายไปให้ตรงไหน มันเสียเวลาตรงนี้แหละครับ ยิงก็ทำไปหลายเครื่องนะครับผมก็สองสามปีแล้วล่ะก็ไม่มีปัญหานะก็ใช้งานได้อยู่ ครับ อ่าไอตัวนี้นะถ้าเกิดมีใครถามว่ารับซ่อมไหมรับซ่อมนะครับ ตัวนี้ผมรับซ่อมอยู่เพราะว่าเป็นงานที่ผมทำอยู่แล้วนะครับ ผมลองจากงานของ อ่างานไฟงานแอร์นะครับผมแล้วก็มาเป็นพวกเครื่องซักผ้าเนี่ยก็คือจะทำเสริมให้ลูกค้านะครับผม อ่าก็คือพื้นที่ที่ผมทำอยู่นะตอนนี้ก็คืออยู่ในส่วนของอ่าผมจะอยู่ใกล้ๆกันกับ อ่าอมตะนครนะครับผม ชลบุรีนะครับผมหรือไม่งั้นก็ถ้าเป็นช่วงบางช่วงก็ อาจจะกลับต่างจังหวัดก็จะอยู่ที่ หนองคายนะครับผมอยู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับผมซึ่งผมก็ทำนะครับที่บ้านนอกก็ทำมีโอกาสก็ทำทำใครมา ยกมาให้ทำก็ทำให้นะครับผม มาดูตัว เก่าที่ทำไปใช้เองนะครับ จะเป็นรุ่น รุ่นนี้นะครับ รุ่นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมจะเป็นหน้าจอที่มีตัวเลขนะครับ รุ่นที่ไม่มีหน้าจอตัวเลขมันจะยุ่งยากนิดหนึ่งก็คือตรงเวลาที่จะใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่มมันจะกะเวลาไม่ถูกนะครับรุ่นนี้ก็อันตัวนี้ก็ใช้เองก็ลองทำใช้เองของรุ่นนี้นะครับเพราะว่าผมจะต้องถ้ารุ่นไหนที่ผมคิดว่าผมจะเอามาใช้ผมก็จะ เอามาทดลองใช้เองก่อนนะครับตัวนี้ก็ใช้มาสองปีแล้วแหละครับผมไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ ส่วนฮิตาชิรหัส F S S S F นะครับผม S F S F เนี่ย อันนี้ก็เป็นหน้าจออีกรุ่นหนึ่งนะครับ อ่ารหัส S F นะตัวนี้ฮิตาชินั้นจะไม่เหมาะอย่างหนึ่งรหัส S F นะครับผมก็คือระบบของการ ปั่นแห้งเนี่ยเฟืองมันเนี่ยมันจะใช้ระบบเฟืองในการเชื่อมต่อแกนแกนเพลาปั่น ในการปั่นแห้งนะครับ ทีนี้มันจะไม่มีการ jogging ก็คือ jog start ค่อยๆกระตุกกระตุกกระตุกไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆสตาร์ทเร่ง ค่อยๆหมุนค่อยๆสตาร์ทมันจะไม่มีมันคือบอร์ดพวกนี้ บอร์ดเทียบหรือบอร์ดแทนนะครับผมบอร์ดแปลงพวกนี้มันจะ จังหวะที่มันจะปั่นแห้งมันจ่ายไฟเข้ายาวเลยนะครับผมทีนี้มันจะ ทำให้ ของฮิตาชินั้นการทำงานจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่จะกระตุกแรงนะครับ ตึกทีเดียวแล้วหมุนยาวเลยไม่ค่อยดีครับ ตัวนี้ก็เป็น ที่ใช้ไปแล้วก็อันนี้จริงๆแล้วลูกค้าไปใช้นานแล้วแหละครับแต่ว่าลูกค้าเขาไม่เข้าใจนะครับเขากดแรงนะครับผมเข้าใจว่าแผ่นปริ้นน่าจะแตก นะบางบางบางอันก็กดได้บ้างบางอันก็กดไม่ได้ผม ให้ผมดูแล้วก็คือตัวตัวตัวแผ่น แป้นกดน่าจะเสียนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวทำการแก้ไขเป็นเป็น step ถัดไปนะครับผม อ่ะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับผมก็ เป็นเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่า อ่าเพื่อความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ เวลาลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับผมมันก็จะได้ อ่ามาตรฐานหน่อยนะครับผมไม่หลุดไม่อะไรง่ายถึงแม้ว่า อ่ามันจะแถมเทปกาวสองหน้ามาสำหรับ แปะแป้นบอร์ดนะครับผม เราก็จะไม่ทำแบบนั้นนะครับผมโอเคละเราอาจจะติด ใส่เข้าไปนะครับผมเพื่อให้ อ่า ช่วยกันกระแทกกันนั้นครับแต่ว่า ในระยะยาวนั้นไม่คาดหวังบางทีมันเจอความร้อนนะครับผม หรือใช้งานไปนานๆมันจะหลุดหลวมได้นะครับผม ฉะนั้นแป้นบอร์ดกดตรงนี้นะครับผมนอกจากที่จะต้องเสียเวลานะครับผมคือยอมต้องยอมเสียเวลาเพื่อให้งานมันออกมา ดีหน่อยนะครับผม เราก็จะทำการ เจาะเอาสายแพรเข้าตรงนี้นะครับผมส่วน แป้นบอร์ดตรงนี้เราได้ทำการ เพิ่มเติมที่จะ มาวางข้างบนนี้แล้วนะครับผม เพื่อให้มันห้อยอยู่ใต้ฝานะครับผม อย่างน้อยๆก็จะปลอดภัยขึ้นมาอีกนะครับผม นี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ความยุ่งยากของขั้นตอนนี้ก็คือว่าอาจจะเสียเวลาขึ้นมาหน่อยนะครับผม ก็อย่างที่พูดให้ฟังนะครับผมว่ามันบางทีมันงานบางงานอะอะไหล่มันไม่แพงหรอกแต่ว่า ในส่วนของค่าแรงช่างนะมันเสียเวลาในการทำเยอะนะครับผมถ้าจะทำออกมาให้มันได้ดีๆหน่อยนะครับผม ถ้ามันติดตรงไหนนะครับตัว รอยนูนหรือรอยอะไรของฝาเนี่ยเราก็ต้องทำการตัดแต่งออกนะครับผมเพื่อให้สามารถวาง แผ่นบอร์ดได้นะครับผม อันนี้ผมก็ได้ mark รูยึดไปหมดแล้วครับสี่รูนะสำหรับแผ่นบอร์ดนี้นะครับผม ทีนี้ผมก็ทำการมาร์กรูของ อ่า สกรูยึด ตัวแป้นกดแล้วนะครับผม แล้วก็จะทำการประกอบนะครับ เป็นอันดับต่อไปนะครับ นะเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ถูกยึดแล้วนะ ด้วยน็อต ห้อยอยู่ลักษณะนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ถูกยึดด้วยน็อตแล้วนะครับ แกะได้ออกแล้ว ยึดไปสองมุม ส่วนมุมนี้ก็ จะสังเกตว่าจะ ถ้าง้างออกก็จะออกอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะไม่หลุดเพราะว่ามีสกรูยึดไว้แล้ว แล้วก็จะ หน้างานระยะยาวก็จะได้ ไม่มีปัญหานะครับ ตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะสู่ขั้นตอนการทดสอบนะครับ อ่ะหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มันจะมาลองกันเลยนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อย อ่า ก็ลองเปิดเครื่องเลย อืม ระดับน้ำ อ่าสมมติตั้งไฮนะ อ่ะเราตั้งต่ำไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อทดสอบเครื่อง โปรเซส ซัก ปั่นมา ซักล้าง อืมอันนี้ไม่แน่ใจนะ ใช่ผ้าเปล่ามาดูดิฟเนี่ย อ้าวซัก ล้างปั่นหมาดนะแค่นี้นะ อ่าเดี๋ยวลองดูก่อน ก็สตาร์ทเลย เอาน้ำเข้าเครื่องมาแล้ว โอเค น้ำเข้าเครื่องมาแล้ว เอาละจะทดสอบต่อไปเลย ก็คือ ลองดูที่ว่าปั่นแห้งได้ไหม จะปิดแล้วเปิดใหม่นะ แล้วก็จะสั่ง สั่งปั่นแห้งลองดู แล้วก็สตาร์ท อ่ะวาล์วเดินน้ำทำงานแล้ว มีน้ำอยู่น้อยนะครับ อันนี้มีน้ำอยู่น้อยนะครับนี่ เดี๋ยวอาจจะต้องเติมน้ำเข้าเยอะๆหน่อย เดี๋ยวลองใหม่ อ่ะเดี๋ยวลองใหม่อีกที่นะครับ เมื่อกี้ดึง ไม่ออกนะครับ ดึงน้ำดึงมอเตอร์เดนดึงน้ำออกได้นิดเดียวนะครับ ก็คือ เอ่อตัว ที โอ ดับเบิลยู นะครับ ตัวเนี้ย ตัวจุดนี้นะครับ เอาสาย เอาสายนะครับผม ตัว ที โอ ดับเบิลยู เมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ เอาสายมอเตอร์เดนนะครับผม มอเตอร์เดน ตรงเป็นน้ำเงินขาวตรงนี้นะครับ ต่อกับตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะมันจะได้ดึง การเดินน้ำจังหวะที่สอง เดี๋ยวขอลองดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาน้ำเข้าเครื่องก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นตัวเก่าที่เก็บ ไว้ นะครับก็ดูเป็นตัวอย่างนะ บางทีนานๆไปก็ลืม อ่าเดี๋ยวนะ พอดีลืมเปิดน้ำ เราจะเปิดน้ำเข้าแล้วก็จะลองรอบหนึ่ง น่าจะพอแล้วนะครับ ตั้งปั่นมาดเลย ดูดิจะดึงออกมาเหมือนเมื่อกี้ไหม อ่ะออกออกเต็มที่แล้วนะครับ อ่า จากที่แรกไม่ออกนะครับ ออกแล้ว ปิดลองดู อ่ะโอเคปิดก็อยู่แล้วนะครับ อ่ะปิดน้ำอยู่ ก็ ต่อเลย อันนี้เดี๋ยวเอาให้ลูกค้าไปลองซักเลยนะครับเพราะว่า ตามปกติแล้วที่เคยทำมานะครับ เครื่องอื่นๆก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแค่ว่ารุ่นเนี้ยนะครับรุ่นเนี้ยมันเป็น มอเตอร์เดนดึงสองจังหวะนะครับ ก็เลยจะมีปัญหาในส่วนของ การปล่อยน้ำสักนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับผม ครับในส่วนของ ตัวอย่างนะครับผม หรือว่าการลงบอร์ดทดแทนหรือบอร์ดแปลงนะครับเครื่องซักผ้า อ่า อันนี้เป็นตัวธรรมดานะครับผม อ่าตัวอินเวอร์เตอร์นี่ยังยังไม่มีบอร์ดออกมานะครับ อ่าในส่วนของวิดีโอนี้ก็คงจะ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ก็สวัสดีทุกท่านครับผม